แล้วผู้ชายให้ยก นิ้วก้อย ผู้หญิงให้ยกนิ้วนางแล้วเป็นกระเทยต้องยกนิ้วอะไร ดอยสุเทพแตกแน่
มีแต่วัดจะแตกอะไร
คือเราขึ้นไปทำอะไรอ่ะ มันข้างบนมีพระ
มีพระค่ะ มันเป็นจุด checkpoint
คืนนี้คือรถที่เราจะขึ้นใช่ไหม นั่งมอเตอร์ไซค์น้องสั้น
นี่แหละ แล้ววันนี้ไม่มีที่ปิดอะ
神奇的鸡蛋纺纱机会将白色和蛋黄融为一体。
น้องเอาละคำขอพรพระธาตุชื่อเสียงโด่งดังเหมือนระฆังนะเจ้า
อ๋อ
เอาไหม ขายบะแป้งแล้วลูก
เท่าไหร่คะ
อันนี้ให้หนู150ทุกคน
ป๊าด
อยาก3คนรวมให้100เดียวเอ้า
เอ้ย
อยากให้ทำจริงๆชื่อเสียงโด่งดังเหมือนระฆังไงคะ
เขาให้เอาไปแขวนเหรอคะ อุ้ยเขียนปุ๊บหนูจะได้เป็นดารา
เจ้างามขนาดเนาะ
เรนนี่มีหัวใจด้วย นี่ก็จะได้เป็นแบบว่าตั๋วไปกลับ อ๋อ คือข้างบนเนี่ยเขาเป็นวัดใช่ปะ คือตอนนี้กำลังจะ5 โมงเย็นคนยังเยอะอยู่เลยอะเอาจริงปะ สวยมาก คือถ้าใครแบบใส่สั้นมาก็จะมีแบบผ้าถุงให้ใส่ทับด้วยหรือโชคดีวันนี้เราใส่กางเกงขายาวมา อันนี้คือแลนด์มาร์คปะที่เราต้องมาถ่ายรูปเนี่ยคือไม่ <laughs> กระดิ่งแขวน กระดิ่งที่ป้าขายข้างล่างอะเอากระดิ่งแขวนตรงไหนอะหรือว่าเราแขวนไว้อย่างนี้ได้เลยไหมอะ
ใช่แขวนได้เลยมั้ง
ให้แขวนแขนเหรอเผื่ออันเนี้ยมันไม่เห็นภาพนะขึ้นไปแขวนยังไง
แกยองยืดดูหรือยัง
ฉันลองแล้ว
กระโดด
ลองแล้ว
หนึ่งสองสามเออเก่งมาก ทำได้แล้วพร้อมเป็นจริงแล้ว
ฉันคือคิดว่าตัวเองเป็นคนตัวสูงมาโดยตลอด
แขนไม่ถึงอ่ะเขามีไม้
<laughs> ถ้าจะ ยกเสียงทายความสำเร็จเนี่ยให้ยกช้าง แล้วผู้ชายให้ยกนิ้วก้อย ผู้หญิงให้ยกนิ้วนางแล้วเป็นกระเทยต้องยกนิ้วอะไร